เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณโชคครับคุณผู้ฟัง เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อจากนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นภายในคืนคืนเดียว เกิดภายในคืนเดียวแต่ว่าคุณโชคเขาจะจำไปตลอดชีวิตเลย แนะนำตัวคุณโชคนิดนึงแล้วกันนะครับคุณโชคเขาเป็นวัยรุ่นอายุ 25 ปีเพิ่งจะเรียนจบมาหมาดๆแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่กับทางบ้าน บ้านของคุณโชคครับเป็นสวนผลไม้ขนาดใหญ่มีหลากหลายอย่างเลยคุณผู้ฟังแถมบ้านของคุณโชคยังเป็นเจ้าของตลาดด้วยเป็นเจ้าของตลาดนัดตลาดหนึ่งในภาคใต้ โดยที่บ้านของคุณโชคจริงๆแล้วเขาเป็นคนสุราษฎร์ธานีนะครับแต่ว่าไอ้วันที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นคุณโชคเขาบอกว่าเขาขับรถยนต์ไปเที่ยวบ้านเพื่อน จริงๆแล้วในคืนวันนั้นเนี่ยเขาตั้งใจจะอยู่บ้านเพื่อนหลายวันนะครับแล้วก็กลับบ้านตัวเองในสุดสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึง เพียงแต่ว่าในช่วงกลางดึกของคืนวันนั้นพอดีทางบ้านของคุณโชคเขาโทรมาหาแล้วก็บอกให้คุณโชครีบขับรถกลับบ้านด่วนเลยเพราะว่าตอนนี้มันมีออเดอร์ใหญ่กำลังเข้ามาทางบ้านเนี่ยเขาต้องใช้คนงานทุกคนแล้วก็ต้องใช้คุณโชคด้วยในการเคลียร์งานให้เสร็จแล้วก็ส่งออเดอร์ให้ทัน คือในคืนวันนั้นเนี่ยคุณโชคเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาขับรถทางบ้านมานะครับไม่ได้ขับรถตัวเองมามันเป็นรถกระบะที่ทางบ้านเขาเอาไว้ขับรถส่งของ เนื่องจากในช่วงสัปดาห์นั้นรถของคุณโชคเสียแล้วก็ซ่อมอยู่ที่อู่ พอพ่อกับแม่เขาโทรมาแบบนั้นครับด้วยความที่ตัวเขาเองก็เป็นลูกชายคนเดียวเนาะและทางบ้านเนี่ยก็มีธุรกิจที่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบคุณโชคก็เลยเลือกที่จะกลับบ้านในคืนวันนั้น คุณโชคเขาบอกว่าขับรถออกจากบ้านเพื่อนแล้วก็ขับรถกลับบ้านตัวเองที่สุราษฎร์มันใช้เวลาเพียงแค่2ชั่วโมงเท่านั้น ในคืนวันนั้นกว่าเขาจะออกจากบ้านเพื่อนก็ตีหนึ่งกว่าๆดื่มกันนิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับเมา ตีหนึ่งกว่าๆหากตามแมปแล้วก็ตามเส้นทางการเดินทางกลับบ้านแล้วคุณโชคจะถึงบ้านประมาณตีสามเศษๆขึ้นของบนรถเสร็จให้คนงานขับรถไปส่งก็น่าจะทัน7 โมงเช้าพอดี และการเดินทางของคุณโชคในคืนวันนั้นนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ ในขณะที่เขาขับรถกลับบ้านที่สุราษฎร์ครับคุณผู้ฟังด้วยความที่ถนนเส้นนั้นมันเป็นถนนเส้นหลักเนาะยิงยาวและตอนกลางคืนแบบนั้นรถก็ไม่ได้เยอะการขับรถแบบนั้นมันง่วงครับคุณผู้ฟังคุณโชคเขาก็เลยซื้อของข้างทางแล้วก็เอามาดื่มขับรถไปด้วยเปิดเพลงฟังไปด้วยเปิดไปเปิดมาเขาก็ดันเปิดไปเจอรายการวิทยุรายการหนึ่ง มันเป็นรายการที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องผีครับแต่ว่าไม่ใช่ช่องของผมนะฮะ คุณโชคเขาเปิดฟังโดยที่ตัวเขาไม่ได้ตั้งใจ และการเปิดโดยไม่ได้ตั้งใจแบบนั้นครับมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกันนะ เพราะว่าเจ้าของเรื่องเขากำลังเล่าเรื่องที่เขาเจอผีที่สุราษฎร์ธานี โดยการเจอผีของเจ้าของเรื่องก็คือการเจอผีแบบบนถนน เรื่องต่อไปนี้มันคือเรื่องเล่าในเรื่องเล่าอีกทีหนึ่งนะครับคุณผู้ฟัง คุณโชคเขาฟังเรื่องนี้มาจากรายการวิทยุที่เขาฟังขณะขับรถ ใจความสำคัญของรายการที่ว่านี้ก็คือ เจ้าของเรื่องเขาขับรถกลับบ้านครับ โดยที่ผ่านถนนเส้นหนึ่ง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยแหละ โดยจากลักษณะถนนคุณโชคเขาบอกว่ามันคลับคล้ายคลับคลา ยิ่งฟังมันก็ยิ่งเหมือนกับถนนเส้นนี้ที่เขากำลังขับกลับบ้าน โดยที่เจ้าของเรื่องในเรื่องเล่าในวิทยุเขาก็บอกว่าในขณะที่เขาขับรถกลับบ้าน เส้นถนนเนี่ยมันเป็นเส้นถนนแบบยิงยาวครับคุณผู้ฟัง และตลอดข้างทางแน่นอนละมันจะมีศาลาอยู่ ศาลาเหมือนกับว่าศาลารอรถนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเรื่องเล่าในวิทยุที่คุณโชคกำลังฟัง เจ้าของเรื่องเขาบอกว่าทุกศาลาที่เขาขับรถผ่าน ในศาลามันจะแน่นไปด้วยคน เหมือนกับว่าทุกศาลาที่เขาขับรถผ่านจะมีคนเต็มอยู่ตลอดเวลาครับคุณผู้ฟัง ทั้งที่เวลาในตอนนั้นมันคือเวลาประมาณ ตีสอง ซึ่งพอคุณโชคเขาฟังจนถึงจุดนี้ ตัวเขาก็เหลือบไปมองนาฬิกา มันบังเอิญว่าเวลาในตอนนั้นมัน ตีสอง พอดีด้วย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือบนถนนในเรื่องเล่า มันคล้ายกับถนนเส้นเดียวที่คุณโชคขับรถอยู่เลย คุณโชคเขายิ่งขับรถไปเขาก็ยิ่งเจอศาลา เพียงแต่ว่าศาลาที่เขาเจอเนี่ยมันต่างจากในเรื่องเล่านิดหน่อย เพราะว่าทุกศาลาที่เจอมันไม่มีคน แต่ในเรื่องเล่าเจ้าของเรื่องเขาบอกว่าทุกศาลามันแน่นไปด้วยคน และจนท้ายที่สุด เจ้าของเรื่องเล่าในวิทยุเขาบอกว่าในขณะที่เขากำลังเข้าโค้ง อยู่ๆมันมีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งตัดหน้ารถเฉยเลย พอมีผู้หญิงวิ่งตัดหน้ารถกระทันหันแบบนั้น ตัวเขาก็เลยต้องหักพวงมาลัยรถลงข้างทาง และเจ้าของเรื่องเล่าในวิทยุเขาก็บอกนะครับ ว่าถึงเขาจะหักรถหลบ แต่รถก็ชนเข้ากับผู้หญิงคนนั้นเต็มๆ เพียงแต่ว่าพอรถเขาลงไปที่ข้างทางแล้ว เจ้าของเรื่องเขายังมีสตินะครับ เขาเปิดประตูรถออกมา แล้วก็เห็นว่าถนนเส้นนั้น เส้นที่เขาเพิ่งจะชนผู้หญิงคนเมื่อกี้เนี่ยแหละ มันว่างเปล่า มันไม่มีคน มันไม่มีไฟทาง และในศาลาข้างทางมันก็ไม่มีคนด้วย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มีคนเต็มศาลาเลย เป็นใครที่ไหนก็ไม่รู้ คนทุกคนในศาลาเขาใส่ชุดขาวเหมือนกันหมด และจนท้ายที่สุด เจ้าของเรื่องเล่าในวิทยุเขาก็บอกว่าในคืนนั้นทั้งคืน ตัวเขาเองต้องขังตัวเองอยู่ในรถ เพราะว่าเขาเห็นคนหลายคนเดินวนรอบรถของเขา และแต่ละคนก็มีสีหน้าที่ไม่ใช่คน เพราะว่าหน้าตาของแต่ละคนเนี่ยเขาดูเละเทะ ดูเหมือนกับว่าเขามีโลหิต เขามีอะไรก็ไม่รู้ครับคุณผู้ฟังท่วมหน้าท่วมตัวไปหมด เจ้าของเรื่องเล่าในวิทยุเขาก็เลยบอกว่าเขามั่นใจว่าเขาเจอผีแน่ๆ ซึ่งพอตัวคุณโชคเองเขาฟังเรื่องเล่าในวิทยุจนถึงจุดนี้ ตัวเขาเองก็เปลี่ยนไปเปิดเพลงแทน คุณโชคเขาบอกครับว่ายิ่งเขาฟังเนี่ยบนถนนเส้นเดียวกันกับในเรื่องกับเส้นที่เขากำลังขับรถอยู่มันเหมือนกันเปียบเลยคุณผู้ฟัง ทั้งศาลาทั้งเส้นถนนทั้งระยะถนน คุณโชคเขาก็เลยเลือกที่จะไม่ฟังดีกว่า เขากลัวว่าเดี๋ยวถ้าฟังไปจะเจอเหตุการณ์เดียวกันกับในวิทยุหรือเปล่า แต่หลังจากนั้นพอคุณโชคเขาเปลี่ยนช่องวิทยุเป็นเพลง เปิดไปได้ไม่นานครับฟังยังไม่ทันจะจบเพลงเลย อยู่ๆวิทยุมันก็ดับไปแล้วก็เปิดไม่ติดอีกเลย ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานหลังจากที่คุณโชคขับรถต่อไปได้อีกไม่กี่กิโล เรื่องราวแปลกๆมันก็เกิดขึ้นอีก เพราะว่าจากถนนเส้นปกติที่มันมีแต่ความมืดมิด จู่ๆมันก็มีหมอกเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ มันเป็นหมอกเหมือนกับว่าตอนที่เราขับรถตอนเช้าในภาคเหนือขับรถขึ้นดอยอะไรทำนองนั้นครับ หมอกมันค่อยๆจางมาจากทางด้านล่างแล้วก็ขึ้นเป็นฝ้าที่กระจก ในตอนนั้นคุณโชคเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอยู่ๆหมอกมันมาได้ยังไงเพราะว่าอากาศในตอนนั้นมันก็ไม่ใช่อากาศที่มันเย็นอะไรมากมายคือมันเป็นอากาศตอนกลางคืนปกติ แล้วไอ้ตอนที่คุณโชคเห็นหมอกใหม่ๆตัวเขาก็คิดนะครับว่ามันเป็นควันจากการเผาอะไรหรือเปล่า แต่ว่าพอคุณโชคแง้มกระจกแล้วก็สูดดมเข้าไปปรากฏว่ามันไม่มีกลิ่นอะไรเลยมันไม่มีกลิ่นไหม้ไม่มีกลิ่นเผาอะไรทั้งนั้น สรุปแล้วมันก็คือหมอกจริงๆนั่นแหละ ซึ่งพอคุณโชคเขาเห็นหมอกแบบนั้นจากที่เขาเองกำลังขับรถด้วยความเร็วตัวเขาก็เลยต้องชะลอรถลงหน่อยเหมือนกับว่าหมอกมันเริ่มจัดขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ฟัง หมอกมันมาจากข้างทางแล้วก็ขึ้นฝ้าที่กระจกอีกต่างหาก โดยหลังจากที่คุณโชคขับรถฝ่าหมอกไปได้ไม่ถึง1กิโล จากหมอกข้างทางที่มันจัดอยู่แล้วมันก็ทวีความหนาขึ้นมาอีก และไม่นานนักเครื่องยนต์ของรถที่คุณโชคขับมันก็หยุดและก็ดับสนิท ซึ่งพอเหตุการณ์แปลกๆทุกอย่างมันเกิดขึ้นพร้อมกันแบบนี้คุณโชคเองก็เริ่มชักลังเลแล้วครับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร หรือมันเป็นเพราะว่าเขาฟังวิทยุเรื่องผีอะไรนั่นหรือเปล่า รายละเอียดของถนนบนวิทยุกับรายละเอียดของถนนตรงหน้าเขาตอนนี้มันคือแบบเดียวกันเลย แล้วที่น่าแปลกใจคืออะไรรู้ไหมครับคุณผู้ฟัง เรื่องราวในวิทยุเจ้าของเรื่องเขาขับรถแล้วก็ลงข้างทางตรงโค้งใช่ไหม ไอตอนที่รถคุณโชคเสียตอนนี้ครับคุณโชคก็ดันมาเสียตรงโค้งเหมือนกัน และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทันทีที่คุณโชคเปิดประตูรถออกไป ทางด้านขวาของตัวรถ มันมีศาลารอรถอยู่ มันเป็นศาลาที่มีรายละเอียดเดียวกันกับเนื้อเรื่องในวิทยุเลย แต่ไอ้ศาลาที่ว่านี้มันต่างจากเรื่องเล่าในวิทยุเพียงแค่อย่างเดียว ที่ต่างก็คือในศาลามันไม่มีคนอยู่ ซึ่งพอคุณโชคเขาเปิดประตูรถออกไปดูครับเขาก็มองไปเห็นว่าที่หน้ารถของเขามันมีตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ถูกห่อด้วยเสื้ออะไรสักอย่างเนี่ยแหละมันเป็นเสื้อเก่าๆเสื้อขาดๆเหมือนเสื้อที่มันเป็นผ้าคีริ้วครับ คุณโชคหยิบตุ๊กตาตัวนั้นขึ้นมาดู แล้วก็พยายามทำความเข้าใจนะครับว่ามันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงหรือว่ามันบังเอิญที่รถเขาเสียตรงหน้าตุ๊กตาพอดี และไอ้ตุ๊กตาตัวที่ว่านี้คุณโชคก็ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่คุ้นมาก่อนเลยด้วย ซึ่งพอมันเป็นแบบนั้นครับเขาก็เลยโยนตุ๊กตาลงข้างทางไป และพอคุณโชคโยนตุ๊กตาทิ้งไปแบบนั้นและหันหน้ากลับมามองที่รถตัวเองอีกครั้งหนึ่ง สายตาทางด้านขวาเขาดันเห็น ว่าไอ้ศาลาข้างทางเมื่อกี้นี้จากที่มันไม่มีคน ตอนนี้มันดันมีคนขึ้นมาเฉยเลย ตอนที่เขาหันไปเห็นแบบนั้นตัวเขาก็สะดุ้งแล้วก็ตกใจเพราะว่าอยู่ๆมันจะมีคนโผล่มาที่ศาลาได้ยังไงในเมื่อตัวคุณโชคเองยังไม่ทันขยับออกจากหน้ารถเลยด้วยซ้ำเขาแค่หันซ้ายหันขวาแล้วก็โยนตุ๊กตาทิ้งพอหันไปอีกทีนึงในศาลาดันมีคนรอรถอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเวลาในตอนนั้นมันคือ ตีสอง กว่า ไอ้ ตีสอง กว่าเนี่ยรถโดยสารเที่ยวแรกมันน่าจะยังไม่มีวิ่งแน่นอนครับคุณผู้ฟัง ตัวคุณโชคเองก็เลยสับสนแล้วก็คิดในใจว่าคนในศาลาเขาเป็นคนหรือเปล่าวะ อยู่ๆมารอรถตอน ตีสอง มันจะเป็นไปได้เหรอ แล้วไอ้ศาลาที่ว่านี้ครับด้านในเนี่ยมันไม่ได้มีคนอยู่แค่คนเดียวนะมันมีคนอยู่3คนโดยที่1คนเป็นตาลุงแก่ๆคนหนึ่งกำลังนั่งก้มหน้าก้มตาอยู่ ส่วนอีก2คนน่าจะเป็นแม่กับลูก คุณแม่เนี่ยเขาจะเป็นผู้หญิงวัยกลางคนครับดูจากหน้าตาแล้วน่าจะอายุประมาณ40กว่าๆส่วนลูกน่าจะอายุประมาณ 5-6 ขวบเท่านั้น คุณโชคเขาบอกนะครับว่าตอนที่เขาหันหน้าไปเห็นเขาก็มองรายละเอียดไม่ชัดหรอกเพราะว่าในศาลาเนี่ยมันมีไฟส่องสว่างเพียงแค่ดวงเดียว เขาไม่รู้ว่าผู้หญิงกับเด็กเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่าหรือว่าเป็นป้าหลานหรือว่าเป็นยายกับหลานอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละแต่รู้ว่าเขาน่าจะมาด้วยกันเพราะว่าผู้หญิงคนที่ว่านี้เขากำลังโอบกอดเด็กผู้หญิงที่กำลังนั่งอยู่ข้างๆเขา ส่วนผู้หญิงกับเด็กผู้หญิงจะมาพร้อมกับคุณลุงคนที่นั่งตรงข้างหรือเปล่าอันนี้คุณโชคเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ในตอนนั้นครับด้วยความที่รถคุณโชคเองก็สตาร์ทไม่ติดเนาะเขาเปิดกระโปรงรถดูแล้วก็พยายามดูพยายามหาสาเหตุแต่มันก็หาไม่เจอไม่รู้จะทำยังไงดีคุณโชคเขาก็เลยคิด ว่าเดี๋ยวลองไปถามคนในศาลาดูดีไหมว่าแถวนี้มีอู่หรือว่ามีร้านซ่อมรถหรือเปล่า และทันทีที่คุณโชคเดินมุ่งตรงไปที่ศาลา เรื่องแปลกๆมันก็เกิดขึ้นอีก เพราะว่าในขณะที่คุณโชคกำลังเดินมุ่งตรงไปยังศาลา คุณลุงคนที่นั่งอยู่ในศาลาเขาก็เงยหน้าขึ้นมามองคุณโชค แล้วก็ตะโกนบอกคุณโชคว่าหนุ่มอย่าเดินเข้ามานะ ซึ่งพอลุงแกตะโกนขึ้นมาแบบนั้น คุณโชคเองก็งงแล้วก็หยุดเดิน คุณโชคก็ตะโกนถามลุงแกไปครับว่าทำไมครับลุง มีอะไรหรือเปล่า แต่ว่าลุงแกก็ไม่ยอมตอบกลับมา ลุงแกมองหน้าคุณโชคด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย และจากที่คุณโชคเขางงอยู่แล้วครับว่าคนในศาลาโผล่ขึ้นมาได้ยังไง พอลุงแกตะโกนเตือนมาแบบนั้น คุณโชคเองยิ่งงงเข้าไปใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะครับ คุณโชคเขาบอกว่าวินาทีนั้นก็ไม่รู้จะขอความช่วยเหลือใครดีแล้ว หยิบโทรศัพท์มือถือตัวเองขึ้นมาก็ดันไม่มีสัญญาณเฉยเลย คุณโชคเขาตัดสินใจเดินมุ่งตรงไปยังศาลา เดินตรงเข้าไปหาลุงคนที่ตะโกนห้ามนั่นแหละ แต่หลังจากที่เท้าขวาของคุณโชคก้าวเข้าไปในศาลาหลังนั้น เด็กผู้หญิงที่กำลังนั่งอยู่ข้างผู้หญิงในศาลาคนนั้น ก็หันหน้าไปทางผู้หญิงข้างๆ แล้วก็พูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบา น้องเขาพูดว่าแม่ ผู้ชายคนนี้แหละ เอาตุ๊กตาหนูไป ซึ่งทันทีที่น้องเขาพูดขึ้นมาแบบนั้นครับ คุณโชคเองจากที่งงกับลุงแก ตัวเขาก็หันหน้าไปมองเด็กผู้หญิงคนนั้น แล้วก็ทำหน้างงกับน้องผู้หญิงคนที่ว่านี้อีกคนหนึ่ง น้องเขาบอกว่าคุณโชคเอาตุ๊กตาของเขาไป ตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ครับคุณผู้ฟัง ในตอนนั้นคุณโชคเองเขาก็ไม่รู้นะ ว่าเขาเอาตุ๊กตาของน้องไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาไม่ทันคิดด้วยซ้ำว่าตุ๊กตาที่เด็กคนนั้นเขาพูดถึง มันอาจจะเป็นตุ๊กตาตัวเดียวกันกับที่เขาโยนลงข้างทางไปก็ได้ แต่คุณผู้ฟังครับ พอสิ้นเสียงของเด็กผู้หญิงคนที่ว่านี้ ผู้หญิงคนที่นั่งข้างๆ ที่ผมบอกว่าน่าจะเป็นแม่เธอเนี่ยแหละ ผู้หญิงคนนั้นเขาเงยหน้าขึ้นมามองคุณโชค และเธอก็พูด ว่ามึงเหรอ เอาตุ๊กตาลูกกูไป คุณโชคเองในตอนนั้นก็ปฏิเสธไปนะครับ ว่าผมไม่ได้เอาไปนะ ตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้ ผมยังไม่รู้เรื่องเลย แต่มันก็เหมือนกับว่าคำแก้ตัวของคุณโชคมันจะฟังไม่ขึ้น เพราะว่าทันทีที่คุณโชคพูดจบ ผู้หญิงคนที่ว่านี้เขาก็นับถอยหลัง อยู่ๆเขาก็พูดออกมาเป็นตัวเลขครับคุณผู้ฟัง เขานับว่า 10 9 8 7 ไล่ไปเรื่อยๆจนถึง 5 พอผู้หญิงคนนั้นนับถึง 5 คุณลุงคนที่นั่งอยู่ตรงข้าม คนที่ตะโกนห้ามคุณโชคไม่ให้เดินเข้ามาในศาลาเนี่ยแหละ ลุงแกตะโกนอีกครั้ง ตะโกนโดยที่ไม่มองหน้าคุณโชคว่าให้วิ่ง ไอ้หนุ่มวิ่งหนีไปเลย ลุงแกตะโกนหน้านิ่งแบบแกไม่มีสีหน้าไม่มีอารมณ์อะไรเลย คุณโชคเองที่ยืนอยู่กลางศาลาแบบนั้นเขาก็หันซ้ายไปมองลุงที หันขวาไปมองผู้หญิงกับเด็กที เขาไม่รู้จะเอายังไงครับ จนผู้หญิงคนที่ว่านี้เขานับ4 นับ3 ไอ้พอนับ3เนี่ยแหละ คุณโชคเขาถึงรู้ตัวว่าเขาควรจะวิ่งหนี เพราะว่าทันทีที่ผู้หญิงคนนี้เขานับ3เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่นั่งอยู่ข้างๆผู้หญิงคนที่นับเลขเขาก็ยื่นกรรไกรปลายแหลมให้กับผู้หญิงคนที่กำลังนับเลขอยู่ ในตอนนั้นนั่นแหละครับคุณโชครีบวิ่งออกจากศาลาวิ่งสับตีนแตกเลยทิ้งรถตัวเองแล้วก็พยายามวิ่งฝ่าหมอกไปคือในตอนนั้นเนี่ยหมอกมันจัดมากเลยนะครับคุณผู้ฟังและถนนด้านหน้าเนี่ยมันก็มีไฟทางบางดวงบางดวงก็ไม่มีบางช่วงถนนก็ไม่มีอะไรเลยคือเหมือนกับว่าไฟทางบางดวงมันขาดไป และด้วยความที่ถนนมันเป็นเส้นตรงเนาะคุณโชคก็เลยไม่มีทางเลือกตัวเขาก็เลยทำได้เพียงวิ่งออกจากศาลาแล้วก็วิ่งตรงอย่างเดียว วิ่งแบบไม่กล้าหันกลับมามองด้านหลังเลย แต่คุณผู้ฟังครับพอผู้หญิงคนนี้เขานับถึง1คุณโชคในตอนนั้นก็วิ่งออกจากศาลาไปไกลแล้วเขาไม่รู้นะว่าเขาต้องวิ่งไปไหนเขาทำได้เพียงวิ่งไปเรื่อยๆแต่ไม่นานหลังจากนั้นพอตัวเขาเริ่มเหนื่อยความเร็วของฝีเท้าเขาก็เริ่มลดลง ทันทีที่เขาวิ่งได้ช้าลงนั่นแหละ หูของเขาดันได้ยินว่ามันมีเสียงเหมือนคนกำลังวิ่งตามหลังเข้ามา ซึ่งทันทีที่หูของเขาได้ยินเสียงฝีเท้ากำลังวิ่งตามหลังมาคุณโชคเขาก็วิ่งไปแล้วก็หันหลังกลับไปมอง และทันทีที่เขาหันหลังกลับไปมองปรากฏว่าเขาเห็นผู้หญิงคนที่ว่านี้กำลังวิ่งสับตามเขามาอยู่วิ่งมาพร้อมกับเด็กผู้หญิงคนที่นั่งข้างๆเขานั่นแหละ วิ่งแบบวิ่งเร็วเลยด้วยโดยที่มือขวาของผู้หญิงคนที่ว่านี้ก็ยกขึ้นสูงพร้อมกับกำกรรไกรปลายแหลมแน่น ซึ่งพอคุณโชคเขาเห็นแบบนั้นเขาก็รู้ได้ในทันที ว่าถ้าเขาหยุดวิ่งเขาต้องเจอของแหลมในมือของผู้หญิงคนที่วิ่งตามเสียบเข้าร่างกายอย่างแน่นอน คุณโชคเขาบอกว่าเขาวิ่งไปจนตัวเขาเองใกล้หมดแรงแต่จนท้ายที่สุด เขาก็เห็นดวงไฟด้านหน้า มันเป็นไฟที่ส่องสว่าง เป็นไฟจากไหนก็ไม่รู้ซึ่งพอเห็นไฟแบบนั้นครับเขาก็รู้เลยว่ามันอาจจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เขาจะรอดไฟที่เขาเห็นมันอาจจะเป็นไฟทางที่วิ่งพ้นหมอกนี้ไปแล้วก็จะเจอถนนเส้นหลักอะไรก็ว่ากันไป คุณโชคเขาเลยเร่งสปีดแล้วก็วิ่งหนีผู้หญิงคนที่ว่านี้สุดแรง แต่พอเขาวิ่งไปได้อีกไม่นานท้ายที่สุดเขาก็รู้ว่าไฟที่เขาเห็นเนี่ยมันไม่ใช่ไฟทางครับ ไอ้ไฟที่เขาเห็นด้านหน้าหมอก มันคือไฟหน้ารถของรถยนต์คันหนึ่ง ซึ่งหลังจากนั้นผมก็คงไม่ต้องอธิบายนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคุณโชค เพราะว่าทันทีที่คุณโชคเขาวิ่งพ้นหมอกตัวเขาก็วิ่งประสานงากับหน้ารถคันที่ว่านี้ทันที จนกระทั่งสติเขาดับวูบไป คุณโชคมารู้สึกตัวอีกทีก็คือเขาอยู่โรงพยาบาลแล้วครับ โดยที่เรื่องราวทั้งหมดหลังจากนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่แม่คุณโชคเล่าให้คุณโชคฟังอีกทีนึง คุณโชคเขามารู้ตัวครับว่าในคืนวันนั้นที่รถเขาเสีย จริงๆแล้วรถเขาไม่ได้เสียนะ เพราะว่าเขาขับรถแล้วก็ลงข้างทางไป เพราะว่าตัวเขาหลับใน โดยที่ตัวคุณโชคเองพอออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็มาดูรถตัวเองเนี่ยก็จำสภาพรถตัวเองไม่ได้เลยนะคุณผู้ฟัง เพราะว่าหน้ารถเนี่ยมันบุบไปหมด แอร์แบ็กในรถระเบิดหมดเลย ซึ่งเรื่องราวอุบัติเหตุทั้งหมดเนี่ยเขาจำไม่ได้เลย เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเกิดอุบัติเหตุ จริงๆหมอเขาก็บอกนะครับว่าไอ้การที่ไม่รู้ตัวอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอก เพราะว่าตอนคุณโชคเกิดอุบัติเหตุตัวเขาหลับใน คือเหมือนกับว่าตัวเขาหมดสติไปแล้วครับ และตอนเกิดอุบัติเหตุรุนแรงเนี่ย สติมันขาดต่อเนื่อง คุณโชคก็เลยจำเรื่องราวทั้งหมดไม่ได้ ไอตอนฟื้นขึ้นมาเนี่ยหนักเลยครับ ใส่ฟงใส่เฝือกห้อยระโยงระยางเต็มไปหมด และหลังจากที่คุณโชคหายดีจนออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว ตัวเขาเองก็เอาเรื่องราวที่เขาเจอมาเล่าให้กับครอบครัวฟัง เรื่องที่เขาเจอผู้หญิงกับเด็ก แล้วก็ลุงแปลกๆในศาลานั่นแหละ โดยตอนที่คุณโชคเล่าเรื่องนี้ให้ครอบครัวฟังครับ ครอบครัวคุณโชคเขาก็งงกันใหญ่เลยนะ ว่ามันมีเรื่องแปลกๆแบบนี้เกิดขึ้นได้ด้วยหรอ ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางโค้งที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครับ และคุณโชคเขาก็บอกว่าไอ้ทางโค้งที่ว่านี้มันเป็นทางโค้งเดียวกันกับเจ้าของเรื่องในวิทยุเลย เพราะว่าตอนเขาออกมาจากโรงพยาบาลเขากลับไปฟังย้อนหลังเอาครับ พอเขาฟังแล้วก็จับรายละเอียดเกี่ยวกับบนถนนใหม่อีกครั้งหนึ่ง คุณโชคเขาก็ฟันธงได้ว่ามันเป็นถนนเส้นเดียวกัน แล้วโค้งที่เจ้าของเรื่องในวิทยุเกิดเหตุกับโค้งที่คุณโชคเกิดเหตุมันก็คือโค้งเดียวกัน แต่ว่าไอ้เรื่องราวในศาลาที่เกิดขึ้นคุณโชคเขาบอกว่าเขาไม่รู้นะครับว่ามันมีประวัติความเป็นมายังไง ทำไมเขาถึงมาเจอผู้หญิงกับเด็กคนนั้น แล้วไอ้เรื่องตุ๊กตาแปลกๆที่เขาโยนทิ้งไปอีก แถมเรื่องลุงคนนั้นที่เขาห้ามคุณโชคไม่ให้เดินเข้ามาในศาลา เรื่องทุกอย่างคุณโชคเขาพยายามหาข้อมูลแล้ว แต่เขาหาไม่เจอจริงๆ ไม่ว่าจะถามใครถามเพื่อนถามคนรู้จัก ไม่มีใครรู้เรื่องราวเกี่ยวกับศาลาที่ว่านี้เลยครับ คุณโชคเขาเดานะ เขาเล่าให้ผมฟังแล้วเขาก็บอกว่าเขาเดาเอาเอง ว่าผู้หญิงกับเด็กแล้วก็ลุงคนนั้นน่าจะเป็นคนที่เคยเสียชีวิตที่โค้งโค้งนั้นหรือเปล่า ลุงอาจจะเป็นวิญญาณที่ดีที่คอยช่วยเหลือคน ส่วนผู้หญิงกับเด็กอาจจะเป็นวิญญาณที่ค่อนข้างเป็นมิจฉาทิฏฐิหน่อย เขาอาจจะพยายามหาตัวตายตัวแทนหรืออะไรก็ว่ากันไป เรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ แล้วก็เป็นเรื่องปัจจตังครับคุณผู้ฟัง เป็นเรื่องที่มันรู้ได้เฉพาะตัวคุณโชคเท่านั้น เพราะว่าเรื่องราวทั้งหมดที่คุณโชคเล่าให้ผมฟังนี้ มันเกิดขึ้นในช่วงระหว่างที่เขาหมดสติไป และตัวเขาก็ไม่รู้ตัวด้วยว่าเขาเกิดอุบัติเหตุ แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของคุณโชค ตัวคุณเองคิดว่าสิ่งที่คุณโชคเจอมันคือความฝัน หรือว่ามันเป็นเรื่องจริง เป็นประวัติเกี่ยวกับโค้งโค้งนั้นกันแน่ คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอน และคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการ หรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิก ทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับ ผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบ ไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ